วันนี้ป้าจะทำไข่เจียวหมูสับมะเขือเทศจ้ะ พริกขี้หนูซอย อยากกินไข่เจียววันนี้ ไข่4 ฟองนะ หมูนี่มากน้อยแล้วแต่เรา นะมะเขือเทศ ใส่อยู่3 ลูก หั่นซอย ก็พริกขี้หนู ตัดเลี่ยนนิดหน่อย เดี๋ยวป้าจะปรุงไข่นะจ๊ะนี่จ้ะ เดี๋ยวขอใส่ผงรสดีก่อนนะ ผงรสดีจ้ะ เพิ่มความนัว ถ้าไม่ใส่ก็จะไม่นัวเนาะ ใส่หน่อย ถ้าคนไม่กินก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ แต่ป้าขอหน่อย น้ำปลาจ้ะป้าจะใส่2 ช้อนนะ นี่นะ ช้อนโต๊ะ ช้อนกินข้าวเรานี่แหละ ช้อนตักข้าวเรานี่แหละ ตีก่อนเพราะว่าผงเขาแตกยากจะใส่น้ำตาลตัดรสนิดนึง ปลายนิดเดียวนะใส่พริกไทยหน่อยจ้ะ ใส่พริกไทยด้วย ประมาณนั้นนะเมื่อกี้ลืมเอาข้าวกับหมูลืมไป เอาข้าวกับหมูก่อนก็ได้นะเครื่องอ่ะ เดี๋ยวค่อยตีไข่ลงไปป้าลืมเมื่อกี้ใส่หมูจ้ะ ถ้าใส่แบบนี้หมูมันจะแตกยากเลย ลืมไปมันกินง่ายๆเนาะ มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศนะ ถ้ากลัวแฉะก็ไม่ต้องเอาเม็ดมันนะ พริกจ้ะ พริกนี่แล้วแต่นะมากน้อยชอบเผ็ดก็ใส่เยอะไป ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็เบาลงหน่อย แล้วแต่เราเลย ขอเติมอีกหน่อยจ้ะน้ำมัน จะน้อยไป ใส่ไข่จ้ะ ถ้าใส่มะเขือเทศเขาจะเหลวนะไข่ เพราะว่าเรามะเขือเทศเขาเป็นน้ำเนาะ ก็จะเจียวยากหน่อยเนาะ กลับไม่ได้แล้วจ้ะ ไข่เยอะ ว้าว ทั้งไข่ทั้งหมู แล้วกลับไปทีจ้ะ รู้สึกฟางยังข้างหลังยังแฉะๆปึ๊บ ไข่หนาแล้วก็ หมูด้วยมะเขือเทศด้วย ประมาณนี้จ้า มาจะขอเขี่ยครึ่งข้าง เสร็จแล้วจ้า ไข่เจียวหมูสับมะเขือเทศพริกขี้หนูสดป้า ถ้าชอบถูกใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะขอบใจนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าจบคลิปแค่นี้นะ